โอเค สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็วันนี้เจอกันวันที่ 7 เนาะ 7 พฤษภานะครับ 2568 เนาะ วันนี้ก็มีปาร์ตี้นะครับ FOMC ก็เมื่อวานมันลงมาแต่ไม่ไปแตะนะครับ ไม่ไปแตะ 929 เนาะ คีย์นะครับ เพราะฉะนั้นชุดที่ลงมาก็มีโอกาสสูงมากที่ wave 3 ไม่จบนะครับ wave 3 ของขาขึ้นเนาะ ขา B R R ขา C of B นะครับ เราอาจจะอยู่บริเวณนี้เนาะ 4 แล้วก็ขึ้น 5 ก็อาจจะมีขึ้นอีก 1 ชุดนะครับ อาจจะมีขึ้นอีก 1 ชุด แต่ไม่เกิน 102,000 นะ ประมาณนั้นนะครับ ไล่ขาจบก็มองเป็น 3 4 ขึ้น 5 นะครับ มีการปรับเปลี่ยนนิดนึง แต่ก่อนหน้านี้ 2 อยู่ตรงนี้ไม่ใช่ เพราะว่าเขาขึ้นอีก ชุดนี้ก็จะต้องมีโอกาสที่ชุดนี้เป็น diagonal นะครับ form trend เนาะแบบนี้ แบบข้างนี้ เทรนเสร็จแล้วก็ขึ้น แต่ก่อนรวบ 2 มาไว้ตรงนี้ไม่ใช่นะครับ ก็เป็น sub wave ย่อยไม่จบนั่นเองเนาะ ชุดนี้ข้ามไป 4 ขึ้น 5 เลย ชุดสุดท้าย ให้น้ำหนักของการเป็น wave 5 ไม่จบนะครับ ชุดที่ลงมาก็เป็น 4 เนาะน่าจะเป็น correction นะตรงนี้ double correction นะครับ 3 4 วันนี้มีปาร์ตี้เนาะ มีปาร์ตี้โฟม FOMC นะครับ ชุดนี้เป็นได A อีกแล้ว diagonal ฝั่งนี้ up trend 1 2 อ๋อ <coughs> ก็ขึ้นเว็บ 5 นะครับ ขึ้นเว็บ 5 เนาะ ขึ้น wave 5 wave 1มี sub 2 ดีกรีนะครับ wave 3ก็มี2ชั้นข้างในเนาะ1 2 3 4 5 3แล้วก็4 5นะครับมีดีกรีข้างใน2ชั้น wave 5ก็ควรที่จะมี2ชั้นเหมือนกัน1โอเค ชั้นแรก อาจจะเป็นชุดแรกบริเวณ 98,000 แล้วก็ย่อนะครับเป็น wave 1แล้วก็ลงมา wave 2เนาะชุดที่2ก็จะเป็น ขึ้น3 4 5แล้วก็น่าจะกลับตัวชุดนี้แหละชุดถัดไปนะครับ ก็ระมัดระวังการเกิด diagonal เนาะ พอ wave สุดท้ายนะครับ มองมีขึ้นอีก1ชุดมีข่าว ด้วยวันนี้ ก็ไม่รู้ว่าเขาจะพูดอะไรนะครับ แต่คีย์สำคัญคือต้องไม่เกิน 120,000 ให้ 120,000นะครับ มองจบบริเวณนี้ ขึ้นมาโซนนี้นะครับแล้วก็มองลงยาวเนาะ จาก 96,000 เนี่ยน่าจะขึ้นไปก่อนน่าจะถึง 98,000 แล้วก็ตบ1ทีนะครับลงมา 96,000 อีกทีนึง แล้วค่อยขึ้นใหม่เนาะเป็นเว็บหนึ่ง ชุดแรกลาเบลให้ด้วย <coughs> ผิดถูกขออภัยเนาะ ไม่ใช่คำแนะนำทางการลงทุนอยู่แล้วนะครับ ยังไม่ซื้อ ใครไหวไปก่อนได้เลยนะครับ2 3 4 5 off 5เรามาระวังว่ามันจะเป็นไดเอเนาะระวังโดนกวาด stop loss นะครับชุดสุดท้ายเนี่ยมักจะ มีให้เห็นอยู่ก่อนลงจะลงก็ไม่ลงลากก่อน ไม่ได้ลงง่ายๆจะขึ้นก็ไม่ขึ้น ลงมากินเรื่อยๆนะครับ อาจจะเจอการ overlap โซนนี้เยอะเนาะก็รอดูนะครับ ให้ limit ไว้ที่ 120,000 เนาะขาขึ้น ไม่น่าจะเกินนั้นนะครับ ถ้าเกินนั้นก็เป็นขาขึ้นอาจจะเป็นขาขึ้นไปแล้วแต่ว่า มันพักตัวเร็วเกินไปยังไม่น่าที่จะเป็น ขาขึ้นรอบใหม่เนาะ ยังมองว่าฟอร์มตัวไม่ยังใช้เวลาไม่พอนะครับน่าจะต้องลงไปอีก ก็จากคลิปนี้ให้ขาลงอย่างน้อยไม่น่าจะต่ำกว่า 74,000 เนาะเป็นอย่างน้อยนะครับ 74,000 ด่านแรกก็ 74,000 ด่านที่ 2 63,000 แล้วก็ 53,000 นะครับ ต่างราคากันเป็นหมื่นเนาะ ก็ระมัดระวัง เดี๋ยวค่อยไล่ขาลงนะครับ ค่อยไล่ขาลงไปดีกว่า สำหรับคลิปนี้ก็ มองเป็นขาขึ้นไม่จบ เพราะว่าชุดนี้ไม่ลงไปทดสอบ key นะครับ level เนาะ ก็น่าจะเป็นการขยายตัวออกของ wave 4 เพื่อที่จะขึ้น wave 5 final โอเค เตรียมตัวรับแรงกระแทกนะครับ ไม่ใช่คำแนะนำทางการลงทุนขอให้ทุกท่านโชคดีครับ สวัสดีครับ